โปรแกรม Set Out Line นะคะ ก็คือโปรแกรมที่ใช้คำนวณแนวเส้นนะคะ และความห่างของเส้นนะคะ ให้มีระยะที่เท่าๆกันค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เราจะใช้กับงานนะคะทำสวนยางค่ะ และการติดตั้งกังหันลมนั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะเลือกเข้าที่ Define Baseline ค่ะ เพื่อไปกำหนดค่าพิกัดของเส้น baseline นะคะ หรือว่าเส้นหลักของเรานะคะ ตัวกล้องนะคะเขาจะคำนวณเป็นค่า azimuth ของเส้น baseline มาให้เราก่อนนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นความยาวของเส้น baseline ค่ะ จะอยู่ที่ 1 เมตรนะคะ 25 เซน 7 มิลค่ะ ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะมาสาธิตการใช้งานโปรแกรม Set Out Line ค่ะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ SOKKIA รุ่น Set 230R มือ 2 ค่ะ และสำหรับโปรแกรม Set Out Line นะคะ ก็คือโปรแกรมที่ใช้คำนวณแนวเส้นนะคะ และความห่างของเส้นนะคะ ให้มีระยะที่เท่าๆกันค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เราจะใช้กับงานนะคะทำสวนยางค่ะ และการติดตั้งกังหันลมนั่นเองนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานกันในคลิปเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเซตค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเข้าใช้งานโปรแกรม Set Out Line นะคะ ให้เรานะคะกดเปลี่ยนหน้าเพจนะคะที่ฟังก์ชันค่ะ เพื่อไปยังหน้าที่ 2 นะคะ จากนั้นนะคะกดเข้าเมนูที่ F1 ค่ะ แล้วใช้ลูกศรเลื่อนลงมานะคะ หาโปรแกรม Set Out Line นะคะ เมื่อเจอแล้วนะคะ ให้กด Enter เข้ามาค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ให้เรานะคะไปใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องของเราก่อนนะคะ ที่ stn.orient นะคะ ใช้ลูกศรเลื่อนขึ้นมาค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ค่ะ ให้มาใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะ ที่ stn coordinate นะคะ กด Enter เข้ามาค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะใช้ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะ โดยใช้จากไฟล์งานเดิมนะคะ ให้เรานะคะกดเข้าที่ F1 ค่ะ เพื่อเลือกดูไฟล์งานของเรานะคะ เราจะใช้เป็นค่าพิกัดจุดตั้งกล้องอันที่ 2 นะคะ จากนั้นค่ะกด Enter ค่ะ ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องของเรานะคะ ค่าพิกัด N นะคะ ก็จะอยู่ที่ 110.221 นะคะ ค่าพิกัด E นะคะ ก็จะอยู่ที่ 110.242 ค่ะ จากนั้นค่ะกดโอเคที่ F4 ค่ะ ต่อไปนะคะให้เรานะคะไปตั้งค่าจุด backsight ของเรานะคะ ใช้ลูกศรเลื่อนลงมาค่ะ ที่ set head angle นะคะ จากนั้นค่ะกด enter เข้ามาค่ะ แล้วเลือกเข้าที่ backsight นะคะ สำหรับค่าพิกัดจุด backsight นะคะ เราก็จะเรียกใช้จากไฟล์งานเดิมนะคะ ให้กดที่ F1 ค่ะ จากนั้นค่ะให้เลือกไฟล์งานของเราค่ะ กด Enter ค่ะ สำหรับค่าพิกัดจุด backsight นะคะ ค่าพิกัด N นะคะ ก็จะอยู่ที่ 107.900 นะคะ ค่าพิกัด E นะคะ ก็จะอยู่ที่ 107.386 นะคะ จากนั้นค่ะให้เรากดโอเคที่ F4 ค่ะ แล้วกดโอเคอีกหนึ่งครั้งค่ะ ตัวกล้องนะคะเขาก็จะคำนวณเป็นค่ามุม azimuth มาให้เรานะคะ ก่อนที่เราจะกด yes นะคะ ให้เราทำการ take backsight นะคะ โดยการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุด backsight ของเราค่ะ แล้วกด yes ที่ F4 ค่ะ เมื่อเราตั้งค่าจุดตั้งกล้องและจุด backsight ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กด ESC ออกมาค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะเลือกเข้าที่ Define Baseline ค่ะ เพื่อไปกำหนดค่าพิกัดของเส้น baseline นะคะ หรือว่าเส้นหลักของเรานะคะ จากนั้นค่ะกด Enter เข้ามาค่ะ สำหรับค่าพิกัดในจุดแรกของเรานะคะ เราก็จะใช้จากไฟล์งานเดิมนะคะ กดเข้าที่ F1 ค่ะ จากนั้นค่ะใช้ลูกศรเลื่อนลงนะคะ เพื่อเลือกไฟล์งานของเราค่ะ เราจะใช้เป็นจุดนี้นะคะ ค่าพิกัดในจุดแรกของเรานะคะ จะอยู่ที่ 112.304 นะคะ ค่าพิกัด E นะคะ ก็จะอยู่ที่ 110.451 ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปใส่ค่าพิกัดในจุดที่ 2 กันค่ะ ให้ใช้ลูกศรชี้ขวานะคะ สำหรับค่าพิกัดในจุดที่ 2 นะคะ เราก็จะเรียกใช้จากไฟล์งานเดิมนะคะ ให้กดที่ F1 ค่ะ แล้วเลือกใช้ที่ไฟล์งานของเรานะคะ จะเลือกเป็นไฟล์ที่ 6 นะคะ จากนั้นค่ะกด Enter ค่ะ ค่าพิกัดในจุดที่ 2 นะคะ ค่าพิกัด N นะคะ ก็จะอยู่ที่ 112.312 นะคะ ค่าพิกัด E นะคะ ก็จะอยู่ที่ 109.194 นะคะ จากนั้นค่ะ กดโอเคที่ F4 ค่ะ ตัวกล้องนะคะ เขาจะคำนวณเป็นค่า azimuth ของเส้น baseline มาให้เราก่อนนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นความยาวของเส้น baseline ค่ะ จะอยู่ที่ 1 เมตรนะคะ 25 เซน 7 มิลค่ะ จากนั้นค่ะกดโอเคที่ F4 ค่ะ ต่อไปนะคะให้เราใช้ลูกศรเลื่อนลงมาที่ลายค่ะ เพื่อไปสร้างเส้นหลักนะคะ หรือว่าเส้น baseline ของเรานะคะ จากนั้นค่ะกด Enter เข้ามาค่ะ สำหรับค่า offset ตรงนี้นะคะ เราจะใส่เป็น0นะคะ กด edit ค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ค่ะ แล้วกด OBS ที่ F4 ค่ะ กด Yes เทียบ 4 ค่ะ ค่ะให้เราดูที่ค่าออฟไลน์ตรงนี้นะคะ เราต้องทำการให้ค่าออฟไลน์ตรงนี้นะคะ เป็นศูนย์ทั้งหมดนะคะ โดยการที่เรานะคะขยับ pole นะคะ เมื่อเราขยับ pole นะคะ และค่าออฟไลน์ตรงนี้นะคะ เป็นศูนย์ทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะได้จุดที่ 1 ของเส้น baseline ค่ะ ส่วนค่า length ตรงนี้นะคะ เราก็ต้องทำให้ค่า length ตรงนี้นะคะ เท่ากับค่าออฟไลน์ตรงนี้ค่ะ ให้เป็นศูนย์เหมือนกันนะคะ เพื่อที่จะได้เส้น baseline ที่อยู่ในแนวทิศทางเดียวกันนั่นเองนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ point ค่ะ กด ESC ออกมาค่ะ แล้วให้ใช้ลูกศรเลื่อนขึ้นไปที่ point นะคะสำหรับ point ตรงนี้นะคะ จะเป็นการกำหนดค่า length นะคะ และค่า offset นะคะ ให้เรากด enter เข้ามาค่ะ ค่า length ตรงนี้นะคะ จะเป็นการกำหนดความห่างนะคะของแต่ละจุดนะคะ บนเส้นหลักนะคะ หรือว่าเส้นขนานเส้นใหม่นะคะ ส่วน offset นะคะ จะเป็นการสร้างเส้นขนานเส้นใหม่นะคะ โดยกำหนดค่าระยะนะคะ ให้ห่างจากเส้นหลักนะคะ ตามค่าที่เรากำหนดนั่นเองค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะใส่ค่าระยะห่างของค่า length และค่า offset นะคะ ที่ระยะที่เท่าๆกันนะคะ ให้กดที่ edit F3 ค่ะ เราจะใส่อยู่ที่ 1.2 เมตรนะคะ จากนั้นค่ะกด Enter ค่ะ แล้วให้เรากดโอเคที่ F4 ค่ะ จากนั้นนะคะให้กด SO ที่ F4 ค่ะ แล้วกดโอเคที่ F4 ค่ะ ค่ะเราต้องทำการให้ค่า DHA ตรงนี้นะคะ เป็น 0 องศา 00 ลิปดา และ 00 ฟิลิปดาค่ะ โดยการคลายล็อกตัวกล้องนะคะ แล้วหมุนตัวกล้องนะคะ หากเราไม่ทราบนะคะว่าเราจะต้องหมุนกล้องไปทางทิศทางใดนะคะ ให้กดที่ F3 ค่ะ เขาจะมีลูกศรชี้บอกเรานะคะค่ะเราสำหรับขั้นตอนการทำงานนี้นะคะ จะคล้ายๆกับโปรแกรม SO นะคะ หรือว่าโปรแกรมการวางผังวางหมุดนั่นเองนะคะ ค่ะเมื่อเราได้ค่าองศาที่ 0 องศา 00 ลิปดา และ 00 ฟิลิปดาแล้วนะคะ ให้เรานะคะกด OBS เทียบ 1 ค่ะ ค่ะให้เราดูที่ลูกศรชี้ขึ้นแบบนี้นะคะ เรานะคะต้องให้คนถือโพลนะคะ ขยับโพลออกไปนะคะอีก 2 เมตรนะคะ 31 เซนค่ะ ค่ะเมื่อขยับโพลแล้วนะคะ กด OBS เทียบ 1 ค่ะ ค่ะให้เราทำการขยับโพนะคะไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่านะคะค่าตรงนี้นะคะจะเป็นศูนย์ทั้งหมดนะคะ เมื่อค่าเป็นศูนย์ทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็สามารถนะคะปักหมุดนะคะ หรือว่าลงเสาณจุดนั้นได้เลยค่ะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับโปรแกรม Set Out Line ค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือ 1 หรือมือ 2 นะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ accessory อื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้นะคะ ที่สาขารังสิตค่ะ หรือจะเป็นโชว์รูม P Number 1 จังหวัดสมุทรปราการก็ได้นะคะ ถ้าไม่สะดวกเข้ามาที่สาขานะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้า และสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ 02-181-6844 หรือจะ add Line เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ